มันละนี่เนี่ยเด่นเจ็ดตัวในสูตรหลักสิบ
อืม
ถ้าเจ็ดมา
ล่างเด้
แม่น
มาหลักสิบมา
นั่นละเด่นเจ็ดหลักสิบ เออ
อืม
มันทันหน่วยมันเราเอาสูตรนี้ไปใส่หน่วย
โอ้ของไทยของเดือนเนี่ย แปดแสนหก
หน่วยมันจะมีอยู่สามห้าหกแปดหนึ่งมา
ปีหน้าหลังกันเนาะปีเนาะเงินล้านแท้ผมว่า
สามห้า
สามห้า
พ่อ
หก
หก
จังจัง
แปดหนึ่งมันจะมีหนึ่ง
อย่าว่าตาอย่าว่าแตาปีนา
สามห้า
แค่เดือนสองเดือนนี่ก็เป็นล้านแล้ว
เห็นไหม
สามแปดแสน
หนึ่งสามห้าเป็น
นี่ติ
นี่ปู
หลักหน่วย
ตามสัปดาห์เลย
เนี่ยมันจะมีสามคู่วะ
ตามสัปดาห์มันก็เดือนอยู่
ก็สิมี
มานี่
คู่นี้
ปีหนึงได้จักสิบล้านวิวเนาะ
คู่นี้ คู่นี้
นั่นแหละ
สิบล้านวิวได้หลายปานใด
มันจะมีเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งมา
โอ้ขึ้นขึ้นมือปูขึ้นละหาเหรียญสิบเหรียญ
น่ะ อันนี้ยี่งวดที่ยี่สิบหกเล่นมัน
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
ค่ะ
อ้าวมาเบิ่งร้อยแรกล้าน
อันนี้มันงวดที่สามสิบสามอันนี้งวดที่ยี่สิบหก
ถ่ายคลิปเลย นี่
นั่นแหละยี่สิบหก
อ๋อ
พ่อใหญ่อันนี้ตัวนี้
นี่แหละสามคู่เนี่ยเป็นงวดที่ยี่สิบหก
หลักหน่วยเด้หลักสิบหลักหน่วย
พ่อใหญ่นี่เราได้เลขอิหยัง
บ่อันนั้นนี่ว่าเนาะ
นี่สั่น มานี่กันเข้าไปเทียบใช้ตัวนั้นมันสิเหลือจะคู่กัน
สวัสดีครับผม
มันจะมี
มันก็สิ
มันจะมีเจ็ดหนึ่งเห็นว่า
เจ็ดหนึ่ง
มีเจ็ดหนึ่งห้าเออเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
เจ็ด
ผมที่ตามตัวเลข
เจ็ดหาบ่มีเห็นว่าอยู่หัน
เจ็ดห้าบ่เอา
นั่นเจ็ดหาบ่มีในหันเห็นว่า มันก็เ
แม่นๆ
ซ่องละ
จ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
เจ็ด เจ็ด
เจ็ดสาม
ยังไม่พลาดครับผมเนาะ
สิบสามสาม
เนี่ย
เนาะ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม
เหลืออยู่สองคู่กว่าบาท
กดไลค์กดแชร์ครับผม
แม่นอยู่
มีสิทธิ์เด้นี่
ถ้าใครดูแล้ว
บ่ทันได้เน้น
อันนี้
ไม่กดติดตาม
นี่นี่
อันนี้อันนี้ซื้อแล้วเนี่ย
ไม่ถูกหวยนะจะบอก
ตัดไปแต่มาที่ยังอยู่คู่เดียวสำหรับผมว่านี่
อันนี้ เอาปูก็สิว่าให้อยู่แหม ใกล้ๆมือแหม ไอ้วิเคราะห์จอซะก่อนเอาหลายๆมาแหม
คือจังแหมแหมแหมโลดแท้
ห่วย
ท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่สี่ศูนย์เนาะครับ ผม เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายยายห้างเนาะครับ เข้าไป ฟังปู่นำกันเลยเนาะครับ ผม
เดี๋ยวมาฟังปู
เว้าไปตะคอนเดี๋ยวเราปู่เนาะ
เออก็ที่แล้วเล่า
เมียนเพิ่น
เออดีดีดี
โอ้ยงาม
คู่ละ
โอ้ยเหล็กแหม มันก็มีตีตายอยู่แล้วตัวหนึ่งนี่
ตามครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
มากำบูอยู่นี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 ่
นี่ครับสวัสดีครับผม
นี่เหล็กนี่แต่ว่า
เขาบอกได้ว่าเจ็ดสาม
มา
เอาเจ็ดสามมือเก่าแล้วผม
บ่เจ็ดสามตัดออกไปก่อนมัน
จอมปีศาจอยู่แล้วเนาะเจ็ดสาม
อ่านแล้ว พอหัดซื้อไปแล้วแต่ว่านี่เจ็ดหนึ่งนี่มักน้ำปูอยู่เพราะว่าซื้อไว้อยู่เฮือนซื้อ
เปิดทางไม่ได้ โฆษณาเขาเองเนี่ย
สำหรับปู
ไว้หรือเปล่าบ่รู้
เออคนเบิ่งกับมีโฆษณา
เจ็ดหกก็
อันไหน
เล่า
ซื้อเจ็ดหกเจ็ดเก้าหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าสิบสามนี่มักน้ำปูอยู่นี่
เบิ่งคลิปเล่า โฆษณามีเขา
เอียงก็เป็นไปได้เด้เนาะปู
คือสั่นๆโฆษณาที่นี่
เป็นไปได้ตัวอย่าง
แต่ว่าซื้อซะ
มันมีหัวถ่ายด้วย
ซื้อหน่อยเด้แต่ว่าสามหนึ่งจัดหนักแล้ว
ครับมันมีหัวถ่ายครับ แต่มันมีออก
เอาเดี๋ยวฟังปู
มันสั่น
บอกให้ฟังแล้วกันเนาะท่านผู้ชม
เขาใส่ให้อีกมันบ่เนี่ย
ปล่อยล่าง
ครับผมแมนหัวถ่าย
ค่ะ
ล่างถ้าวิ่งสามกับเจ็ด
แปดหาแล้วมาแรง
ค่ะ
เลขจับหลักสิบหลักหน่วย ถ้าสามมามันจะมาหลัก
ค่ะ
หน่วย
เมื่อวานนี้
ถ้าสามมาจะมาหลักหน่วย
ข้าน้อยพิเศษอาจารย์แตกหกสามแล้วข้าน้อยธรรมดาอาจารย์ก็
ถ้าเจ็ดมาจะมาหลักสิบ
อ๋อ
แตกอีกสามตัว
วิเคราะห์ตรงแล้ว
แต่ว่า
มันก็เลยจับที่เจ็ดสามเลย
เสียค่าน้อยแรกแล้วค่าน้อยสองเอาไปรูดรูดถือบานนี้
สิบสามมาเอาหน่อยอะเนาะ
ส่วนแปดหนึ่งแปดห้าเขาก็
ตัวเจาะสามตัวมันบ่เอาบานนี้มันออกสามตัว
บอกมา
เอาเอาไว้เอาไว้ก่อน ค่ะ
ก็ได้ก็ว่า
อืม
เนี่ยเมื่อไหร่ผมน่ะเด่นมุกเนี่ยพวกนี้ มันมีสามเที่ยวไหมมันคือเล่าไหม
เขาวิเคราะห์แต่
ตัวละห้าบาท
แต่หลักสิบหลักหน่วย
อันเล็กอันเล่าเนี่ยปูเล่า
งวดที่ห้าสิบดิปู่
อันนี้งวดที่
อันนี้เล่า
เหล้าเหล้า
สามสิบห้า
งวดที่สามสิบห้า
ทีวี แล้วก็เหล้า วี ไอพี
บนในงวดที่ห้าสิบ
แล้วก็เหล้าสตาร์
อ๋อค่ะ
แล้วก็เหล้าเหล้ามีทั้งหมดหกเหล้าคนนี้แต่ว่าคนเขา
คือสัตว์แท้
อืม
เห็นเหล้าพัฒนา
ตัวเลข
ครับเล่าอย่างเล่าธรรมขี้อันนี้เนาะ
เหล้าสามัคคี
เลขล่าง
เหล้าเหล้าพัฒนาเหล้าสตาร์แล้วก็เหล้าทีวีเหล้า
งวดที่
วี ไอพี
สามสิบห้า
แล้วก็เหล้า
ค่ะ
ที่สามสิบห้า
อ่าไส้บุรี
ค่ะ
อืมครับ
โอ้หกเจ็ดแปดเหล้าเนอะหวย
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
เหล้า เจ็ดแปดเหล้า
เจ็ดมา
แต่ว่าที่ออกท้ายท้ายต่อสดนี่คือ
หลักสิบ สามมาหลักหน่วย
เล่าพัฒนา
เหล้าพัฒนา
ครับ
ค่ะ
เลขวิ่งสองตัว
ค่ะ
ถ้าเจ็ดมาจะมาหลักสิบ
พลาดแปดแล้ว
ถ้าหน่วยมาจะมาหลัก
ค่ะ
หาแปดตัวแล้วร่องกับเก้าหา
เลขสาม
หมดเสียผม
ค่ะ
ศูนย์ก็แม่เนาะ
สรุปแล้วมีหนึ่งสามนำอยู่มักนำอยู่
ติด แมนติดติดแค่สี่ตัวไทย
เอาก็สิเอาอยู่นั่นละ
เลขมันติดสามเนาะ
ว่าเล่นหลายเล่นตัวละห้าบาท
หกศูนย์น่ะเด็ดหกคู
ตัวละห้าบาท
เจ็ดหลักสิบ
หกศูนย์จำได้คนเนี่ย
สามหลักหน่วย ว่ามันหาซื้อบ่ได้แล้วพอหัดกวดเอาเบิดแล้ว
สูตรหัดมันเก่า
ซื้อเจ็ดสามบ่ได้ผ่าน
เจ็ด
เอาเบิดแล้วเด้ว่ามันบ่ได้แล้วนำหมู่แล้วเด้
สองแสน
ผมหมดผมจับ
รูดหก
สูตรหกจับสูตรนี้มาใส่กันมาเนี่ย
มันส้นกันคักเนาะ
รูดหก
ก็สูตรนี้พอดีสูตรนี้พิษมันจะ
สามสิบห้ารอบสามสิบห้างวดเนาะ
พิษที่กัน นิดหน่อยแต่ว่าก็สูตรศูนย์หนึ่งเนี่ย
ออกมา
ไม่เบิ้งพิษงวดพิษสี่หงวดพิษงวดเดียวไหม
อันนี้ อันนี้สามสิบเอ็ดงวดมันจะไป
ก็รูดศูนย์นี่แหละศูนย์หนึ่งน่ะ
นี่บ่ปู่
พิษงวดเดียว
จากจากนี้มานี่
อันนี้สาม มันคนละสูตร
เอาคนละสูตรโอ
แม่นสูตร้สูตรนี้คัน
เดี๋ยวใส่มันมันมันสูตรหนึ่งสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่แปด
มันจะมีเจ็ดหนึ่ง สามห้าเห็นบ่
อ๋อที่มาเฮ็ด
พอที่
มันจะมี
งวดที่แล้วนี่เนาะ
ผมไรนั่งไรเลยก็ไงให้อะไรเบิ่ง
งวดที่สามสิบห้า อันนี้สาม
เก่าดีแท้วะ
เจ็ดแปดงวดที่สามสิบเอ็ดใช่ไหม
แตก่อนแม่น้ำหนึ่งบ่บ่มาหวยใหญ่เด้อาจารย์อยู่ในกลุ่มแม่น้ำหนึ่งสี่ห้าปีพุ่นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
แกมาออกหวย
อ๋อก็เลย
เขาจับคู่
ใหญ่แต่เอฟ
เอา
ซีเลี้ยงหลองซื่อๆเด้
กันเขาเอาตา ตาตาตาซ้ำ
แกบ่แท่งหวยใหญ่เด้แกเอาแตะเหล่าเว้าความ
งวดสามสิบเอ็ดเราบ่เอา
สูตรนี้สูตรสูตรนี้มันก็ตรงกันเนาะนี่
เอางวดที่สามสิบห้า
แกสอน
เนาะ
นั่น
ศูนย์สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเด้
เป็นตลาดเลย ห้าน้อยห้าน้อยแกรูดตัวละแสนน่ะ
แปดหนึ่งแปด
บ่ต้องกลับ
ห้าน้อยถือจัง
ห้าบ่ต้องกลับ
มันเมื่อเขามาเทียบใส่ตัวนี้มันจะมี
สามน้อย ตัวได้เงินเกือบสามสิบล้าน
แบบหันแต่ว่าเขาบ่ทันได้เน้น
มันมันมันเดินดีกว่าเก่ากว่ากันก็เลยเอามาให้
คำคำคำว่าหาเป็นรูดตัวละหมื่นมึงเนี่ยนี่
เอฟ ซี เพิ่น
บ่ต้องเล่นเลยหวยใหญ่เขาบ่เอา
เนาะฮะเนาะ
นั่น
แม่น
หวยใหญ่มันขี้ข้านล่อขี้ข้านถ่ายเล่นยาก
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม
อั้นพร้อม
กินยากขั้นพร้อมกินยากก็ยังไงเนี่ย
วันนี้ก็
แต่ว่าบัดนี้
แขนแขนรวดนะ
แม่น้ำหนึ่ง
แขนบ่แขนก็แขนคือเอาละงวดนี้
สูตรสูตรตัวนี้มันจะมี
มีชื่อเสียงอะนะ
สิบเอ็ดตัวเห็นบ่
ล็อกเขาไม่คนไงนะคุณเนาะ
แต่ก็มี
อันนี้ว่าล็อกที่คนไหนเล่าว่าล็อกเนี่ย
สิบ สิบเอ็ดตัว
ว่าบ่มี
บ่มี
นู่นน่ะนะ
นี่
บ่มีหัวไทยล็อกหัวไทย
ค่ะ
มันจะมีสิบเอ็ด
หาน้อยเฮงเฮงไหลไหลไหลไป
ตัวไม่ต้องกลับนะ
อ๋อ
ยิ่งปักอยู่ซื่อๆนี่ มันเด็กดูดตัวเด็กก็ดูด
ส่วนตัวนี้มันมีอยู่แปดคู่
เจาะแล้วติ
มันคือหวยได้เนี่ย
จอพิเศษมากเนาะครับเนาะ
เมื่อเขาเทียบกันแล้วมันจะเป็น
ใส่ล่มเป่าล่ะล่มเป่าหมุนกระเลือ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 นพอ
ตัวเด่น
ค่ะ
มันหยุดมันก็ตับขึ้นรถ
มันมีอันของคือของไทยล่ะมีของไทยปูอันรัฐบาลมาวันที่สาม
ตัวเด็ดปูติ
ออมสินน่ะออมสินคือออมสิน
ที่สี่ที่ห้า บ่แม่น วันวันที่ห้ามีอยู่สี่ที่สามที่สองมีอยู่
ไปได้มานำปูอีกตัวบ่
มันคือเป็นเครื่องเนี่ย
มักอยู่แล้วเจ็ดศูนย์
ล่มเป่า
เจ็ดศูนย์
ล่มเป่า
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ออมสินคือกันออมสินกับล่มเป่า
เจ็ดหนึ่ง
อ๋อ
นั่นแหละหวยห้าน้อยออกสูตรออมสินน่ะ
ตอนนี้ปูนี่ก็ เขาดีเลยเนาะพลาด
พลาดยากอยู่พลาดยากอยู่ดิ
ตับกระดูก
ยากอยู่
งวดบางวดอยู่เด้อ
โอ้ยประมาณผมเพียงหมุนนะปุ่นเนาะ
แต่ว่างวดนี้เต็มเต็มแหละ
เลขวิ่งเพิ่นน่ะ
หมุนเนาะ
ให้มันหมุน
หมุนหลับเป็นเสียง
หลุดบ่
ส่วน
หมุนหลับ
บ่หลุด
ส่วนบน
เสียงย่าง
ออมสิน
บ่กลับถ้าเฮา
ย่างเนาะ
ออมสินยังใส่กดเอา
สิเอา
เออแม่นแม่น
สามสิบเอ็ดงวดนี่บ่
มันสิเป่า เป่าให้มันลอย
สูตรบนเนาะครับเนาะ
โอ้
ถ้าบน
โอ้เข้ากันแล้วเนาะนี่เด้นี่เด้นี่
บัดบัดได้เวลาจัวก็กด
เก้าศูนย์
เด้นี่เด้
ตับ
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
แต่ว่านี่นี่งามเด้นี่แต่ว่าตัวนี้ก็งามนี่ก็งามนี่เก้าหนึ่งบ่เนี่ยอ่านมาอีกเก้าศูนย์ก็ได้อยู่ งามอยู่คือกัน
มันอาจจะลงเก้าศูนย์นะ
เด้อเล่นเล่น
เนาะ เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนี่แหละมีเปอร์เซ็นต์มาแต่ว่าเก้าหกนี่ก็ลบไปก่อน
เออว่านพลาดโอกาสสามตัวกับสองตัว
แต่ว่าเป็นตัวรอง
สถิติอยู่
โอ้ยเกือบบ่ได้ทุนขึ้น
บนที่ปัว
งวดที่สามสิบเอ็ดสถิติอันนี้
นี่กำไรเก้าสิบบาทเนี่ยขนาดไป
ค่ะ
งวดที่ห้าสิบ
ไปถือทั้งสามร้อย
ค่ะ
อันนี้งวดที่สามสิบเอ็ด
หกห้า
ค่ะ
ถ้าเขาเอาสองอันนี้มาใส่จะได้ตัวนี้
เก้าศูนย์
ค่ะ
งวดนี้บนนะ
เนี่ยสุดตัวนี้
แม่น
บ่คือทุนหรอกว่าจะสื่อไป
ฮัลโหลค่ะ
มันเลยถามเพื่อ
ค่ะ
บ้านรูดสามรูดห้าเจาะเก้าหาเว้ย
ค่ะค่ะเดี๋ยวไปเข้าไปเอาค่ะ
โอ้ยเด็กออกเก้าห้า
โอ้เหลียงงามงามปู
ว่าน้อย
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งงามอยู่เลย วันนี้ เจ็ดศูนย์งาม
เจาะเก้าหา นั่นแหละได้ทุนขึ้นตอนนั้นแหละ
แต่ว่ามึงเจ็ดสี่
มีกำไรอยู่เก้าสิบบาท
บ่ต้องเอาเลย
ผมนี่เรามักครับเจ็ดสี่
นั่นบ่ใส่สายฟ้าคัก
เจ็ดสี่มันเจ็ดสี่มันถือ
เดี๋ยวเด้อ เอากระเป๋าลงมานำบ่วะ
เล่นสนุกกันนะ
มันถือ มันถือตัดก็
ตัดมันถิ่มเลยปูหนู
บอก
ตัดเต็มหมดแล้ว
ก็ว่าเอาคือกัน
บ่หลาย
กูไปตัดมันเลยผม
ก็บ่สายฟ้างวดนี่
หลายคือบ่หัก
มักคักเลย
ตัดมันถิ่ม
ตัวละห้าสิบตัวละร้อยนี่พอแล้ว
ครับตัวลอย
ฝันซื้อเจ็ดสี่นั่น เรียกฝัน
ยังปันยัง
ฝันนั่นแล้วเพิ่นเพิ่นเห็นปูวันบ่เพิ่นว่า
ไป
เนี่ย เพิ่นแขนปูวันไหลเพิ่นเบิ่งไหลเพิ่นเข้าจิตเพิ่นนี่แหละวุ
เอาคิดว่าอยากได้เหรียญปูมันก็ได้หรือเนาะ
เอามันก็มีอยู่แล้ววันบ่
บอลมีสองเหรียญนี่
เอา
เหรียญหนึ่งก็ให้พ่อเจ้าเนี่ย
เอาหวยใหญ่บ่หวยใหญ่เอาเลขซ่องประมูลเขา
เดี๋ยว เอาเอาอยู่ครับกัน
เดี๋ยวรอกันรอกันรอพร้อมกัน
เอาคนละทีเอากันเสียงดัง
รอพร้อมกันบ่มันจังคุยกันได้
เอารอดมันจังเบิ่งดี
แม่น
เขาว่าหวยแม่เพชรหมู่บ้านนี่ก็ยังสวดก็คักแถวซะ
มันเบิ่งดีก็
นั่นล่ะให้เขาได้ฟังตอนคุยกันน่ะ
เออ คนมักมักตัวประหัดคุยประหัดส่วนคุยเดี๋ยวเขามักเสียงประหัดกับเดือนสกาว
อืม เขามักเขามักเถียงกัน
เขามักเออจังซั่นแล้วมันจัง
บ่มันเขาบ่ได้มักอย่างนี้เขามักเถียงกันนี่แหล้ว มักโซ่
ดังปุ๊บมันเสียงดังโคตร
ห่วย เจ้าของก็ใส่เสียงใช่ไหมได้ปูบนปูบนเนี่ย
ประหัดก็ว่าสักคนยังเมืองดีขนาดนี้ผู้ถือ
สุดบนปูก็งามเลย
บ่บ่สุดบนนั่นล่ะ
ยังเมืองดี
แต่แต่ว่าเขาบ่ทันได้เน้นบน
เสียงดัง
อันนี้เป็นคร่าว
อันนี้ยังนี่ปูสูตรได้นี่
บน
ๆบน
ว่าไงอ่ะโอ้คำเก้า
เอา บทอันใดเดี๋ยวนี้แม่มันทันละอันนี้นี่
ห้วย
อันนี้ล่างมาเนี่ย
ล่างสามสิบเอ็ด
โอ้ย
ล่างสามสิบเอ็ด แต่ว่ากันล่างเนี่ย กันเอาสิบหน่วยมันจะเป็นจังซี่
เอาตอนนั้นตกอยู่ไหนแม่
สิบหน่วย
ตกอยู่ไหน
หลักสิบมันเป็นตัวนี้
ล่างบ่ปู
หลักหน่วยเป็นตัวนี้
น้ำท่วมบ่
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เห็นบ่
หลักสิบมันหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ตกตาบ่
หลักหน่วยสามห้าหก แปดหนึ่ง
เล็กน้อยบ่
หลักสิบ
อันนี้
หน่วย
อันอันนี้แค่แค่ยี่ ยี่สิบหกงวด
หก
ส่วนหน่วยมันสามสิบงวดที่สามสิบสาม
ไหนเพิ่นก็มาใช้บ้านคำเก้า
แต่ว่าหลักสิบมันงวดที่ยี่สิบหก
สาม
หลักสิบ
อายุเจ็ดสิบบ่
หก
สถิติก็มันแบบนี้ดี
แปดหนึ่ง งวดที่สามสิบสามเลขติดติปู
นี่แหละเลขโค้ง เลขโค้งสร้างมันเลย
นี่
นี่โค้งสร้างตัวนั้น
ที่ปูจำไว้แล้วนะ
อันนั้นโค้งสร้างตัวหนึ่ง
โอ้
อ่าเนาะครับ
โอ้มันหลายอยู่ด้วยนี่
สุดล่างก็มี
แต่ว่ามันก็เลขกลับไปกลับมาเนาะ
ห้าห้ายี่ห้าเนี่ย
คนเดียวกันอยู่บ่
แม่นบ่ปู
แม่นบ่
กับบ้านบ้าน
ศูนย์
ลอง
มัน
สาม
ลองสังเกตว่าไง
แต่ว่ามันเป็นเลขเบิ้ลเด้เห็นบ่นี่
หนึ่งสาม สี่สามหกสามเจ็ด
มันมันได้หกหกก็ได้
เลขมันส้นไหม
ศูนย์
แปดแปดก็ได้
แมนแมนมันก็เลยเป็นหน่อยตัวให้ปู
เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกนะครับสำหรับเลขล่างสุดล่างปูสี่ศูนย์เนาะครับผม
มันจะมีอยู่เศร้า เศร้าสาม เศร้าสองตัว
ทั้งเบิดน่ะมันติปูปูคัดไปเหรอติ
เอ้าที่แน่ๆเอาทั้งเลขเบิ้ลเลขหยังมันพร้อม
โอ
มันจะเป็น้ ล็อกยี่สิบห้าตัวมา
ค่ะ
เขาว่าได้เลขเขาว่าได้เลขคัด
อืม หลัง
เอาครับผมสำหรับเลขล่างปูสี่ศูนย์งวดนี้เนาะครับ
มันถ้าเขาเอา
สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้าเนาะครับผมสำหรับ
เอาเจ็ดหนึ่งสามห้าไปไปคัด
คลิปนี้สายฟ้าพารวยก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผม
เจ็ดมันจะมาได้แต่สิบนี่นี่นี่แหละตัวคัดเน้น
ขอบคุณ
โอ
คัดเน้นว่ามันจะมา
ครับ
้
สิบมันหน่วย